สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับครูฝ้ายเหมือนเดิม หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้เด็กๆร้องเพลงอะไรจำได้ไหมคะ เพลง 20 ม้วนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนความรู้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมกันด้วยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะเด็กๆนะคะ จากที่เราเรียนไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนก็คือไม้มันจะม้วนข้างบนนะคะ เป็นกลมๆนะคะ ขดเหมือนกิ้งกือนะคะ เขาเรียกว่าไอไม้ม้วน เราเรียนไปมีสระโอนะคะ ตัวสูงๆมีโอ แล้วก็มีไอไม้มลายใช่ไหมคะ รอบนี้เป็นไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนก็จะขดอย่างนี้นะคะ เป็นกลมๆทุกคนเดี๋ยวเขียนตามครูค่ะ ลากจากข้างล่างนะคะ เขียนหัว ลากขึ้น ขึ้นไปข้างบนแล้วก็โค้ง 1 2 แค่นี้พอ ไม่ต้องโค้งหมุนเป็นขดเหมือนยากันยุงนะลูก เอาใหม่ค่ะ เขียนจากหัวก่อน ข้างหน้า ไอเป็นสระที่ตัวสูง เพราะฉะนั้นเขาต้องยืนอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะไอไม้ม้วนต้องยืนอยู่ข้างหน้าเสมอ และเราลองออกเสียงเขาก็จะเหมือนไอไม้มลายเลยคือไอ ไอ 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 เป็นสระที่มีเสียงสั้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย เอ๊ะ จำกันได้ไหมว่าสระที่เราเห็นนี้เป็นสระอะไรบ้าง เดี๋ยวครูฝ้ายจะชี้ทุกคนตอบนะคะ ตัวนี้สระอะไรคะ ไอ ไม้ม้วนเก่งมากค่ะ อันนี้สระอะไรคะ ไอ ไม้มลายเก่งมากค่ะ อันนี้สระอะไรคะ ไอ ไม้ม้วนเก่งมากค่ะ อันนี้สระอะไรคะ ไอ ไม้ม้วนเก่งมาก อันนี้สระอะไร ไอ ไม้ม้วนเก่งมาก อันนี้ล่ะ ตัวนี้สระอะไรคะ สระโอ ต่อไปค่ะ ตัวนี้สระอะไรคะ ไอ ไม้ม้วนค่ะ ใบอันนี้ล่ะคะ ไอ ไม้ม้วน และสุดท้ายค่ะ อันนี้สระอะไรคะ สระโอ เก่งมาก จำให้ได้นะ มันไม่เหมือนกัน ต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไอ ไม้ม้วน ทั้ง 20 คำ 20 ม้วนจำจงดี บางคนก็แบบอัดวิดีโอมาให้ครูฝ้ายฟังนะ ถ้าเราร้องเป็นเพลงได้เราจะจำได้แม่นเลยค่ะ มาดูที่คำแรก ใหญ่ ใหญ่ ผู้ใหญ่ เหลือจะเป็นของที่ชิ้นทำไมคะ ใหญ่ นะ ไอไม่ม้วนคล้ายไอไม้มลายเลยก็คือเป็นสระที่ไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำแรกคำว่าใหญ่หอนำยอ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นพยัญชนะต้น2ตัว หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ อ่านตามค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ หอมอไอใหม่ไม่เอกใหม่ เก่งมากค่ะ อันนี้เป็นพยัญชนะต้น2ตัวเหมือนกัน แล้วเติมวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปค่ะ หอไอไหไม่โทให้ ต่อไปค่ะ สออาสะพอไอไพไม่โทไพสะไพ ต่อค่ะ ชอไอชัยไม่โทใช้ แต่ละคำนักเรียนเข้าใจความหมายนะคะ ต่อไปค่ะ ฝอไอไฝไม่เอกไฟ จอไอใจ สอไอใสไม่เอกใส หอลอไอไหล คอรอไอใคร เก่งมาก ต่อนะคะ คอรอไอใครไม่เอกใคร บอไอใบ สอไอใส ดอไอใด นอไอใน ต่อนะคะ ชอไอชัยไม่เอกใช่ ตอไอไตไม่โทใต้ บอไอใบไม่โทใบ ยอไอใย กอลอไอไกลไม่โทใกล้ เก่งมากค่ะ มันก็จะหมดแล้วนะคะ ทั้งหมด 20 ม้วนจำจงดี เดี๋ยวมาร้องพร้อมกันค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใครลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตังเตียง บาใบถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เป็นไงคะจำได้เนาะเห็นไหมครูฝ้ายก็ร้องแต่เด็กเนี่ยก็จำได้จนแก่แล้วเนี่ยเห็นไหมโอเคไปต่อ คราวนี้เราจะให้ดูเด็กสองคนนี้นะคะ เด็กสองคนนี้ คนไหนที่อยู่ใกล้เรา คนไหนที่อยู่ไกลเรา เรามาดูที่เด็กคนนี้นะคะ เด็กคนนี้อยู่ใกล้หรือไกลเราคะ คนนี้อยู่ไกล ดังนั้นคนที่อยู่ไกลเราอ่ะ ใช้ไม้มลายหรือไม้ม้วน อยู่ไกล อยู่ไกลห่างไป ไกลใช่ไหมมลายนะคะ นึกถึงนะคะว่าหางมัน เนี่ยค่ะ หางมันเขียนออกไปไกลๆอย่างเงี้ย มันไกลไปเรื่อยๆ เอาใหม่นะคะ ไกล เทคนิคการจำ ใช้ไม้มลาย สระไอไม้มลาย เพราะว่าดูตรงปลายนะคะ มันลากหางออกไป มันไกล เทคนิคการจำนะ ไกล ต่อไปค่ะ มาดูที่เด็กคนนี้ เด็กคนนี้ ใกล้เราถูกไหมคะ เขาอยู่ใกล้กับเรา เพราะฉะนั้นใกล้ต้องเป็นสระไอไม้มลายหรือไม้ม้วนคะ ไม้ม้วนค่ะ สระไอไม้ม้วน เพราะฉะนั้นมาดูซิวิธีเทคนิคการจำคือยังไง ให้ดูที่ข้างบนนะคะ ว่ามันขดเข้ามาหาเส้น เห็นไหมคะ มันใกล้ ต่างจากสระไอไม้มลายที่มันจะลากยิ่งลากห่างออกไปไกล เห็นไหมคะ ให้ดูที่ตัวข้างบนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันม้วนขดเข้ามาใกล้กัน แต่ในสระไอไม้มลายคือมันเส้นมันห่างออกไปไกล เทคนิคการจำนะคะ ระหว่างคำว่าไกลกับใกล้ค่ะ ต่อไป มีคำว่าใยบัวกับลำไย เห็นนักเรียนเห็นเส้นอย่างนี้ไหมคะ เห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ เส้นตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าใยบัว เพราะนั้นใยบัว บาใบถือใยบัว เนี่ยแหละใยบัวเป็นแบบนี้ ดังนั้นใยบัวต้องใช้สระไอไม้ม้วน จำไว้นะ ใยบัวใช้สระไอไม้ม้วน แต่ส่วนลำไยครูฝ้ายสอนเทคนิคการจำแล้วว่าต้นไม้มันทำไมคะ มีกิ่งใช่ไหมคะ กิ่งแบบนี้นะ แล้วก็มีเม็ดผลลำไยห้อยลงมาอย่างนี้ ครูฝ้ายสอนเทคนิคการจำมานะ เพราะนั้นคำว่าลำไยอ่ะ ต้องใช้สระไออะไรคะ สระไออะไรลูก เก่งมากค่ะ สระไอไม้มลาย นี่เทคนิคการจำนะคะ อีกใยหนึ่งที่ใยแบบสไปเดอร์แมนอะ ใครรู้จักบ้าง ใยบางๆ ใยเส้นบางๆ ที่มันเกาะตามมุมบ้าน ใยแมงมุมนะคะ ไม่ใช่หยักใยครูฝ้ายพูดถึงใยนะ เนี่ยมันเกาะอยู่ตามบ้านเนี่ย ใยแบบนี้ ใยแบบนี้มันเป็นเส้นบางๆ ดังนั้นใช้คำนี้ค่ะ ใยแบบนี้ ใยที่เป็นเส้นบางๆ ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ เทคนิคการจำนะ ต่อค่ะ ต่อไปค่ะครอบลองทำไมคะ ใส่เสื้อ เอ๊ะใส่เสื้อเป็นสระไอไม้มลายหรือสระไอไม้ม้วนคะ อยู่ใน20ม้วนไหม อยู่ค่ะ ใส่นะคะ ใส่เสื้อเอาใจใส่นะคะ ใส่ที่แปลว่าเอาเข้ามาหาตัวเองอะ ใส่สร้อยคอ ใส่ตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ใส่ไม้ม้วนนะคะ ต่อไปค่ะ พูดไม่ได้ คนที่พูดไม่ได้เขาเรียกว่าคนใบ้ ใบ้ พูดไม่ได้ที่แบบแล้วก็ใช้ภาษามือแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าคนใบ้ เพราะนั้นใบ้ใช้สระไอไม้มลายหรือไอไม้ม้วนนะคะ ไอไม้ม้วนนะคะ ต่อไป ผู้หญิงคนนี้ให้เงินกับขอทาน ให้เป็นสระไอไม้มลายหรือไอไม้ม้วนคะ ถูกต้องค่ะ สระไอไม้ม้วนค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรคะก่อนไฟทำยังไงก่อนอย่างนี้ อย่างนี้ หัวใจ อะไรก็ตามที่แปลว่าหัวใจหรือใจ ใจดี ใจร้าย ใจดำ ที่มันเกี่ยวกับคำว่าใจที่เป็นแบบเนี้ย รูปเนี้ย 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 ใจที่มันเป็นเกี่ยวกับหัวใจอะ ไปอยู่นำหน้าคำว่าใจดี ใจร้าย ใจดำ ใจแข็ง อย่างเงี้ยค่ะ ใจนี้จะต้องใช้อะไรคะ ไอไม้ม้วนนะคะ เทคนิคนะ หัวใจ ไอไม้ม้วนนะคะ คิดถึงว่าเป็นหัวใจ ในเทคนิคการจำสระไอไม้ม้วน เทคนิค หัวใจใช้ไม้ม้วนนะจ๊ะ ต่อไป คำนี้หรือได้อะที่เวลาไปซื้ออะมันไม่ใช่เป็นหลอดนะ เป็นไหมหรืออะไรเงี้ยเขาจะเอามาพัน พันเป็นมัดๆอะเขาเรียกว่าใจไหม นะคะ เอาไหมหนึ่งใจค่ะหนึ่งมัดเขาเรียกว่าใจ ใจนี้ใช้ไอไม้ มาลาย นะคะ ไม่เหมือนกันนะ ไปต่อ สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่ง ตั่ง ตั่งนี่คือแบบนี้ค่ะบ้านใครมีบ้างคะ มันเป็นที่นั่ง ที่ไม่มีที่พิง ตั่ง เขาเรียกว่าตั่ง แล้วใต้ตั่ง เพราะนั้นคำว่าใต้ใช้สระไอไม้ ม้วนนะคะ อยู่ในกลอนนะคะคำว่าใต้ ใต้ถุน อยู่ใต้โต๊ะ อยู่ใต้เก้าอี้ อยู่ชั้นใต้ดิน คำว่าใต้ที่แปลว่าข้างล่าง ใช้ไอไม้ม้วนทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ครูฝ้ายเอามาให้เด็กๆดูด้วยว่าตั่งมันเป็นยังไง มันเป็นโต๊ะไม้ขนาดกว้างๆ หรือขนาดเล็กก็ได้ นะคะของคนสมัยก่อน มันจะไม่มีที่พิง หรือบางแบบอาจจะเป็นที่พิงด้านหลังแบบทำด้วยไม้อะเป็นโต๊ะโบราณนะคะ ไปต่อ ต่อไปค่ะเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า อันเนี้ย เห็นไหมคะ น้ำแข็งใส สะกดยังไงคะ น้ำแข็งใสแล้วมาดูที่ผู้หญิงคนนี้เขากำลังเอาก้อนน้ำแข็งมาทำไมคะ เห็นไหม ไอ้ไม้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือเครื่องทำน้ำแข็งใสนั่นเองมันจะมีแผ่นใบมีดนะคะอยู่ตรงนี้เนี่ยแผ่นใบมีดแล้วเขาก็กดน้ำแข็งนะคะใสไปมา เราจะได้น้ำแข็งเป็นฝอยๆที่เรากินกันดังนั้นน้ำแข็งใสใช้สระอะไรคะ สระไอไม้มลาย จำไว้นะ ต่อไปที่แบบว่าแก้วอีกใบนะคะหูใสกิ้งเลยเทไปก็รู้เลยว่าน้ำในแก้วเป็นสีอะไรหรือกระจกโอ้โหมองกระจกบ้านเธอใสมากเลยเรามองเห็นชัดมากเลยหรือแว่นแบบทำไมแว่นใสจังเลยไม่มีคราบเลยอย่างเงี้ยค่ะใสแจ๋วอย่างนี้ใช้สระไอไม้ ม้วนดูน้ำใส และปลาปูเห็นไหมคะมองเห็นน้ำใสนะคะใช้ใสไม้ม้วนใสไม้มลายกับไม้ม้วนต่างกันนะนี่เทคนิคการจำนะ ต่อค่ะ เห็นน้ำไหมคะจากชั้นบนลงมาชั้นล่างแล้วเรียกว่าน้ำมันกำลังไหล น้ำไหล ให้นึกถึงน้ำว่ามันไหลลงมาตรงๆเป็นเส้นๆนะคะเห็นไหมคะ น้ำมันไหลตรงมาเป็นเส้นๆเส้นตรงก็นึกถึงสระไออะไรคะ ไม้มลายเห็นไหมมันเป็นเส้นตรงๆ ดังนั้นน้ำไหล น้ำตาไหล นะคะ หรือไหลอะไรลื่นไหลใช้สระไอไม้มลาย จำนะ อย่าใช้ผิดนะต่อไปหลงไหล มีหลงไหลใครขอดูรู้จักคำว่าหลงไหลไหมคะ เนี่ยฉันชอบตุ๊กตาหมีมากเลยอ่ะฉันหลงไหลตุ๊กตาหมีทุกแบบเลยฉันก็ซื้อเก็บไว้เต็มบ้านเลยหลงไหลอ่ะชอบหลงไหลคืออาการที่ชอบมากๆหลงไหล ไหลนี้มีคำเดียวใช้กับคำว่าหลงไหล ชอบมากเลยนี่หลงไหลดังนั้นหลงไหลใช้สระไอไม้ม้วน นะ คำว่าไหลนี้จะใช้คู่กับคำว่าหลง คำนี้ คำเดียว หลงไหล นะคะจะใช้ไอไม้ม้วนแต่ถ้าเป็นน้ำไหล ลื่นไหล อย่างเงี้ยนะคะปลาไหลอย่างเงี้ยที่มันไหลที่แปลว่าลื่นไปเรื่อยๆเนี่ยใช้สระไอไม้มลาย เทคนิคการจำนะ ต่อค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ลูกศรชี้ไป ข้างในตู้เปิดไปเพราะนั้นในข้างใน สิ่งใดอยู่ในตู้ใน ในที่แปลว่าข้างใน inside ข้างใน เอ๊ะ ในกระเป๋าเรามีอะไรอะเปิดกระเป๋าดูซิ เอ๊ะ ในกล่องดินสอเรามีอะไรคำที่ว่าอยู่ข้างในอะใช้ไอไม้ม้วนนะคะ โอเค ยากไหม ไม่ยากเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการทบทวนสระไอไม้มลายแล้วก็ไอไม้ม้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ นักเรียนจะอ่านคำมากขึ้นแล้วก็เจอคำมากขึ้นแล้วนักเรียนก็จะสังเกตคำว่าโอ้คำนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยอะเช่นคำว่าใส น้ำแข็งใสกับความสดใส หรือกระจกใส มันออกเสียงเหมือนกันแต่มันเขียนไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องรู้จักอ่านคำและรู้จักจำคำนั่นเอง ดังนั้นวันนี้มีการบ้าน 2 หน้าค่ะ หน้า 62 และ 63 ง่ายๆเลย 62 ให้เขียนคำที่ใช้อะไรคะ สระไอไม่มาลายสระไอไม่ม้วน สระโอนะคะ เขียนเติมจากที่มีเนาะ ห้ามซ้ำกับคำข้างหน้า และหน้า 63 นะคะ เขียนตัวเลขไทยนะคะ โอเค แล้วเจอกันวันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย